ฉันชอบจุ๊บปะจุ๊บ ฉันอยากได้อันที่ใหญ่กว่านี้แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วจุ๊บปะจุ๊บของฉันอยู่ไหนอะทำยังไงดี โอ้อยู่นี่ไง โอ้ยเราอยู่ที่ไหนกันนะ ไม่รู้สิแต่ดูเจ๋งมากเลย แค่นี้เองเหรอฉันไม่เคยเห็นโค้กที่เล็กขนาดนี้มาก่อน ฉันโชคดีมาก พูดอย่างนั้นเหรอดูสิฉันโชคดีแค่ไหนฉันไม่เคยเห็นกระป๋องแบบนี้มาก่อนเลยแต่คนที่โชคร้ายที่สุดจะได้เริ่มก่อน แมรี่เธอก่อน สบายมากเหลือแค่ต้องเปิดขวดเล็กๆนี้ให้ได้ แต่ยังไงอะ แม้แต่ฟันก็ไม่ช่วย แต่ฉันจะเปิดให้ได้ เร็วเข้าสิ นี่ไง แทนแทน ฉันบอกเลยว่าต้องเปิดให้ได้ อร่อยจัง น่าเสียดายที่มีน้อยมาก เอมม่าตอนนี้ถึงตาเธอลองโค้กแล้วเย้ ดีจังฉันไม่มีปัญหาในการเปิดขวด อร่อยจังเลย แต่ว่าฉันอยากทำอะไรสักอย่างทำไมไม่ใส่น้ำผึ้งลงไปในโค้กจะได้อร่อยยิ่งขึ้น เจ๋ง ฉันมั่นใจมันต้องอร่อยแน่ๆ เรียบร้อย ทีนี้ก็แค่ เขย่าให้เข้ากัน ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้ว แต่แน่นอนเราต้องดื่มโค้กเย็นๆ ต้องเอาไปใส่ในตู้เย็นก่อน ได้แล้ว ทีนี้ก็ดื่มได้ หรือจะเรียกว่ากินดีกว่า ดูนะ สุดยอดไปเลยมันคือเจลลี่โคลา ถูกต้อง ต้องขอบคุณน้ำผึ้งและความเย็น ฉันมีความสุขสุดๆเลย อยากจะกินให้หมดในครั้งเดียว มันยืดดีจัง ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ ใช่ ให้ตายเถอะ มือฉันติดอยู่กับขวดอะพอน้ำผึ้งสาวๆช่วยหน่อยสิ ดูเหมือนต้องใช้โต๊ะ ออกแล้ว แต่มือเลอะ งั้นก็เลียก็ได้ งั้นก็ถึงตาฉันดื่มโค้กแล้ว และฉันก็มีหลอดดูดด้วย เป็นไงสาวๆโอ้ไม่นะ หลอดจมมา ให้ตาย ฉันดื่มโค้กแบบนั้นไม่ได้ ดีนะที่ฉันมีหลอดหลายอัน และฉันจะทำหลอดยาวๆ แบบนี้ไง เอมม่า ฉันแนะนำให้เธอยืมไอเดียของเธอมาใช้กับโค้ก นั่นมาอะไรอะ เฮ้ย สาวๆ พวกเธอไม่อายกันบ้างเหรอ ตอนเด็กๆพวกเธอไม่ถูกสอนหรือไงว่าห้ามเอาของคนอื่นไป ตากละจัง เราต้องสอนบทเรียนให้เธอ เห็นด้วย ดีนะที่ฉันพกมันฮอสติดตัวเสมอ เรียบร้อย ทีนี้มันจะระเบิด ฮะ โอ๊ยโค้กพุ่งไปทั่วเลย ตอนนี้ฉันเหนียวหมดแล้ว แย่ที่สุด ไม่เหลืออะไรให้ดื่มด้วย แต่ว่ามันตลกมากเลยก็คุ้มค่านะ เฮ้ย เล็กขนาดนี้ไม่มีทางอิ่มแน่ เคทมันคือบะหมี่รสเผ็ดนะ เธอโชคดีแล้ว แต่ฉันไม่ เธอโชคร้ายเหรอ ดูฉันสิ ฉันต่างหากโชคร้ายจริงๆ งั้นให้เคทเริ่มก่อน ได้สิ ฉันไม่ขี้ขลาด ฉันสามารถจัดการบะหมี่ได้แน่แค่นี้เอง และมันก็มีน้อยมาก ฮะ เผ็ดจังเลย ฮะ สาวๆ พวกเธอต้องเจอกับเซอร์ไพรส์สุดแสนที่ไม่พึงประสงค์แน่ โอ้พระเจ้าไม่ดีเลย เอมม่าฉันไม่อิจฉาเธอเลยสักนิด ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งจบเร็วเท่านั้น ให้จบเร็วๆเหมือนกับฝันร้าย จริงๆก็ยังไม่เป็นอะไรนะ ยังไม่รู้สึกเผ็ดเลย โอ้ ฉันคิดว่าฉันเข้าใจสิ่งที่เคทพูดถึงแล้ว เผ็ดจังเลย โอ้พระเจ้าช่วยฉันไม่เคยเห็นไฟแบบนี้มาก่อน เฮ้ยขอยังชั่ว น้ำช่วยได้ แมรี่หยุดคุยได้แล้วถึงเวลากินบะหมี่ ไม่ ฉันทำไม่ได้ฉันไม่ไหว แต่ว่าฉันจะต้องกิน แมรี่แสดงให้ดูว่าใครแข็งแกร่งที่สุด สาวๆฉันรู้สึกแย่ เอมม่าเอาน้ำมาให้ฉันหน่อย เราเป็นเพื่อนกันและเพื่อนไม่ทอดทิ้งกัน เอาไปสิเรามาช่วยแมรี่กันเถอะ แมรี่ เราจะช่วยเธอเอง เอ้ยขอบคุณนะ ดีขึ้นเยอะเลยทีนี้ก็กินต่อได้ แต่ว่าอย่าลืมน้ำนะเออใช่ แมรี่ เธอไว้ใจเราได้เสมอใช่แล้ว ยังไม่ใช่เวลาพักขอน้ำ โอ้โอ้ดูเหมือนน้ำจะหมดแล้ว โอ้ไม่นะไม่ทันแล้วโอ้ช่วยด้วย เหลือเชื่อไปเลย สาวๆยกโทษให้ฉันเรื่องผมด้วยฉันไม่ได้ตั้งใจ โอ้ย ต้นกระบองเพชรหนามแหลม แหลมและก็ใหญ่มากๆ ของเธอใหญ่แล้วเหรอไร้สาระเธอเห็นของฉันหรือยังอะฉันแทบจะเป็นลมไม่ได้เห็นมัน ใจเย็นๆทุกอย่างจะไม่เป็นไร แมรี่เดี๋ยวเธอจะได้รู้เรื่องนั้นเพราะเธอต้องกินก่อน โอ้ฉันมีไอเดีย ทำไมไม่ถอนหนามออกจากกระบองเพชรก่อนล่ะ แบบนี้จะไม่ต้องเจ็บตัว ออกมาเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ อ่ะ รสชาติก็ไม่อร่อยเหมือนเดิม แต่ไอเดียแหนบได้ผลนะฉันไม่โดนทิ่มเลย พอแล้วเอมม่าถึงตาเธอ โอเคฉันก็ต้องกำจัดหนามเหมือนกัน แต่ฉันจะทำแบบที่เท่กว่า เนี่ย เรียบร้อย เอมม่าเธอคือนินจาตัวจริงเก่งมาก ขอบคุณนะฉันตั้งใจมากเลยเอาล่ะหยุดคุยได้แล้วถึงเวลากิน โอ้ยไม่ แม้แต่นินจายังรับมือกับเรื่องไร้สาระแบบนี้ไม่ได้เลย อย่าแหยงอะ ไม่ไหวแล้ว แต่เธอต้องกินมันอยู่ดี ใครเป็นคนคิดกฎโง่ๆแบบนี้ขึ้นมา ไม่ฉันพอแล้ว ฉันไม่เคยลองอะไรที่น่าขยะแขยงขนาดนี้มาก่อน <laughs> เคทเอาล่ะเธอคือคนเดียวแล้ว ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ฉันว่าฉันจะทำตามแนวทางของแมรี่ ฉันจะใช้แหนบดึงหนามออกมาให้หมด ฉันมีไอเดียที่ดีกว่าและก็เร็วกว่า เคทเอาเลื่อยไปสิ เลื่อยเหรอไม่เอาอะฉันไม่เอาดีกว่าฉันไม่เป็นใช้แหนบง่ายกว่าเยอะเลย เอมม่าเข้าใจแล้วเธอคงไม่อยากรีบ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละโอ้เขายังไม่เสร็จเลยอะ เคทอีกนานไหมเนี่ย ต้องรออีกนานแค่ไหน หยุดบนธนาเหลือนิดเดียวเท่านั้น เรียบร้อย เสร็จแล้ว เอ้าทุกคนหลับกันหมดเลยเหรอ ก็ได้ฉันคงต้องลองกระบองเพชรคนเดียว แต่ว่ากลิ่นก็ไม่เลวนะ เฮ้อ สาวๆพวกเธอพูดถูกอะ ต้นกระบองเพชรมีรสชาติแย่มาก แต่เนื่องจากทุกคนหลับกันหมดแล้ว คงไม่มีใครรู้ถ้าฉันโยนมันทิ้งไป ฮะเกิดอะไรขึ้น คือว่าฉันเองมันน่าขยะแขยงมากฉันเลยเผลอทำกระถางล้มโอ้ยน่าสงสารเคทใช่ใช่ เจ๋งฉันชอบนูเทลล่ามาก โดยเฉพาะเมื่อมีนูเทลล่าเยอะขนาดนี้
Wow!
ฉันต่างหากมีเยอะที่สุด ใช่แล้วแต่ว่าเคทจะได้เริ่มก่อน ลุยเลย แต่ยังเร็วเกินไปจะลองนูเทลล่านะก่อนอื่นเราจะทำขนมปังปิ้งเล็กๆกันไว้สำหรับทาช็อกโกแลต ดูสิครัวของฉันน่ารักแค่ไหน รอแค่แป๊บหนึ่ง และกลับด้านขนมปัง และขนมปังปิ้งเล็กๆก็พร้อมแล้ว ถึงเวลาทานูเทลล่า ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน น่ารัก แล้วก็อร่อยด้วย โอ้ใช่ ฉันมีความสุขมาก ฉันอยากกินแบบนี้ไปตลอดชีวิต น่าเสียดายที่ขวดเล็กมาก มันหมดเร็วจริงๆอะ แมรี่ ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุด ฉันจะกินนูเทลล่าโดยไม่ต้องกินกับอย่างอื่น
Wow.
แค่มีนิ้วก็ทำให้มีความสุขแล้ว โอ้เยี่ยมเลย นี่สิความสุขที่แท้จริง มันไม่เรียบร้อยเลยนะ แต่ก็อร่อยนะ โอ้เหลือนิดหน่อย อะไร สวยแล้ว มือฉัน เคทเธอต้องช่วยฉันนะ โอ้ได้สิ ใช้เลื่อย ไม่เอาเลื่อย โอ้ เอมม่า เธอคืออัจฉริยะ ขอบคุณนะ ถึงเวลาบอกลาขวด เพราะไม่มีนูเทลล่าแล้ว เอมม่า ทีนี้ก็ถึงตาเธอ เจ๋ง ดูสิ มีช็อกโกแลตเยอะมากเลย ใช่แล้ว และฉันก็มั่นใจว่ามันต้องอร่อยกว่าของทุกคน และฉันจะกินได้เร็วด้วย เพราะฉันมีช้อนใหญ่ๆที่เตรียมไว้แล้ว โอ้เยี่ยมไปเลย ดูน่าอร่อยจัง ให้ตายเหอะ ช้อนเล็กเกินไปหรือไงเนี่ย งั้น ไม่เป็นไรจะกินให้หมดโดยไม่ใช้ช้อน หรือพูดอีกอย่างก็คือดื่มมันเลย เคทเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรไม่เรียบร้อยใช่ไหม ใช่ปะเอมม่าหน้าเธอเลอะหมดเลยอะอะไรหรอ แล้วยังไงอะที่สำคัญก็คืออร่อย ฉันไม่สนหรอก กด subscribe ช่องของเราจะได้ไม่พลาด challenge ที่อร่อยและน่าสนใจ อยู่กับเรามีแต่ความสนุกอยู่เสมอ